นิทานเรื่องกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาของคุณใจดีกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในหมู่บ้านหนึ่งเนี่ยมีชายคนหนึ่งชื่อว่าคุณใจดี คุณใจดีเขาขยันตั้งใจทำงานแล้วก็มีรายได้พอสมควรเลยวันหนึ่งอยากคืนเงินเหล่านั้นกลับไปให้สังคมบางส่วนก็เลยไปถามที่ปรึกษาภาษีว่าถ้าผมอยากช่วยสังคมอะผมควรบริจาคหรือควรตั้งมูลนิธิเองดี ที่ปรึกษาภาษียิ้มก่อนตอบว่าทั้งสองทางมีผลลัพธ์ที่ดีเหมือนกันแต่ผลลัพธ์ไม่เหมือนกัน ถ้าแบบแรกคือคุณใจดีเลือกที่จะบริจาคให้กับองค์กรสาธารณกุศล เงินนั้นน่ะมันจะถูกเอาไปใช้ตามวัตถุประสงค์ แล้วคุณใจดีก็เอาใบอนุโมทนากลับมาลดหย่อนภาษีของตัวเองแต่ว่าคุณใจดีก็ได้แต่เชื่อใจนะไม่มีอำนาจควบคุมว่าเงินถูกใช้ยังไงเงินนั้นไปถึงมือคนที่ต้องการจริงๆหรือเปล่า แต่ในขณะที่ถ้าคุณใจดีเลือกตั้งมูลนิธิขึ้นมาเองคุณใจดีจะสามารถกำหนดทิศทางได้ว่าเงินที่ดึงออกไปเอาไปช่วยใครช่วยอย่างไรมั่นใจได้ว่าเงินนั้นไปช่วยสังคมจริงๆเพราะว่าคุณใจดีควบคุมเงินเอง แต่ว่าคุณใจดีต้องรับภาระหนักขึ้นนะในการบริหารมูลนิธิเองด้วยความโปร่งใสเพราะว่ามันเกี่ยวกับเงินบริจาคเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมากที่บริจาคเข้ามาเม็ดเงินมหาศาลต้องตรวจสอบได้และต้องโปร่งใสเลยทีเดียว ทีนี้ที่ปรึกษาทางภาษีก็ได้เตือนคุณใจดีก่อนจากไปว่า ในอนาคตอะเมื่อมูลนิธิของคุณใจดีได้รับบริจาคเงินเข้ามาในจำนวนมากจิตใจของคุณใจดีห้ามเปลี่ยนไปยังคงต้องช่วยเหลือสังคมเหมือนเดิมนะเพราะเมื่อเม็ดเงินเข้ามามากๆในอนาคตอะจิตใจของคนอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้อาจจะใช้มูลนิธิเป็นเครื่องมือเพื่อย้ายเงินโยกเงินจากกระเป๋าซ้ายไปสู่กระเป๋าขวา คุณใจดีก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่พอเปิดมูลนิธิไปหลายๆปีคุณใจดีก็ได้เรียนรู้ว่าเงินที่สะอาดอ่ะคือเงินที่โปร่งใสตั้งแต่ต้น ไปจนตลอดทางการทำความดีไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรเลยแค่ทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ก็พอวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย